มามึงดูกองหน้านี่คือหน้าขาวแต่กองหน้านะพี่น้องเนาะ
เหลื่อมบ่เห็นไฟ
อืมเหลื่อมตานะพี่น้องเนาะ
แดดส่องตา
ก็จะหยุดไว้ชำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวก่อนนะพี่น้อง ธรรมดาเขาธรรมดาเขาหยอด
เกี่ยวข้อมูลให้หลุมเกี่ยวม่วนม่วนบ่แอนที่จะว่าว่าสิเอาเฮ็ดข้าวปลูกค่ะเด้ ไปเกี่ยวสองไร่เช้านี่งามๆสองไร่เดี๋ยวเอาเฮ็ดโลดข้าวปลูก
งามบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเนาะ ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าจะเป็นทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้ก็จะอยู่ทงไร่ทงนาอีกตามเคยนะพี่น้องเนาะ ก็หลายมื้อหลายวันแล้วที่บ่แอนเกี่ยวข้าวเนื่องจากว่า นี่แหละข้าวก็สุกหลายเลยนะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าสิจ้างก็มันก็ค่อนข้างจะแพงนะพี่น้องเนาะ วันละแสนห้าว่าตีเป็น เงินไทยก็สองร้อยกว่าบาทนะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้เงินมันก็ลงนั่นแหละว่าง่ายก็ได้ ก็ไปเวียกไปงานก็ สายเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปเวียกก็ เห็นหน้าบ่าวแอนก็บ่ได้สู่คอยลงคลิปนะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่า ยามเช้าก็เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ เมื่อถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วก็ออกมาแต่เว้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ มากู้ข้าวกู้น้ำนี่แหละ มัดข้าวเอาง่ายก็ได้เพราะว่าเช้ามาเพิ่นก็ เกี่ยวท่าบ่าวแอนนะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้วได้เนาะพี่น้องก็ จะมาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นเนาะ เพอมื้อนี้ออกมาแต่บ้านก็ค่ำๆแน่จักหน่อยเนาะ ผู้เพิ่นหน้าก็จะเมื่อยแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าย่างเท่าเอาเข้าเท่า เกี่ยวข้าวเจ็บแอวบ่รู้ว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะจะให้เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำอันนี้ก็จะเป็นข้าวทางเพิ่นเนาะ เพิ่นยังบ่ทันสุกแต่ว่าข้าวบ่แอนทำมันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องก็จะให้ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำสิถามสมัยว่า เมื่อยบ่เกี่ยวข้าว บ่แอนไปงานมาเกี่ยวซอยเพิ่นยามแลง ยามเช้าก็เกี่ยวซอยเพิ่นจนสิบโมงพุ่นแหละจังเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่หลายก็จะให้เบิ่งข้าวสุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จ้างก็โอ้ ค่อนข้างจะแพงเอาง่ายก็บ่มีเงินจ้างเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้เนาะพี่น้องเพิ่นเกี่ยวมื้อนี้ ได้จักไห้เด้มื้อเช้านี่เกี่ยวได้ไห้ปลายเนาะพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวมื้อนี้หนึ่งสองสาม โอ้สี่ไห้เนาะพี่น้องเก่งเลยสมัยนี้ไห้ที่สี่แล้วนี่บ่หมด สิไปถามเพิ่นบ่ จักว่าเป็นลมหรือบ่จักเนาะพี่น้อง ยันเป็นลมเลยบ่จักหรือว่าจังใด มากันนี่บ่แอนก็สัมภาษณ์ อ่า ทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากตามหาพ่อให้ ลูกเพิ่นก็ให้เพิ่นว่าว่ามันยังมันยังเงียบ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 จักเว้าไปจังแหละ อันนี้ทำไม อันนี้ก็ข้าวบ่แอนนะพี่น้องเนาะ สุกบ่แล้วอยากมีเงินอยู่สิจ้างเอานี่คันจ้างก็ประมาณ ประมาณนี้แหละ ครึ่งมื้อเนาะพี่น้องเนาะห้าหกคนนี่น่าจะแล้วอยู่ เพราะว่าเฮาก็เกี่ยวแล้วก็ไล่ให้แต่ละสิบก็ให้เพราะว่าหน้าเท่าสี่ให้นะพี่น้องเนาะ ข้าวก็เริ่มกรอบหมดเลยแล้วนี่ นี่แหละเหตุผลที่บ่แอนบ่ค่อยลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะคาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ สุกพอดีเหลืองๆเลย ใกล้สิลงแล้วได้ก็เป็นปลาลายมือกันนี่ ทางลุงเพิ่นก็ เพิ่นจ้างคนเนาะพี่น้องเพิ่นก็หอมแล้ว ข้าวลุงลงแล้วบ่ ลงเบิดแล้วเนาะ ทางหน้าฮักเบิดแล้วเนาะ อืม คำแม่นข้าวบ่แอนไปข้าวสูงนี่ก็น่าสิฮักเบิดคือกันได้นี่ จะคิดได้จักสอบปีนี้เนาะ ได้บ่ สามสิบกันสามสิบนี่ก็เหลือกินอยู่เนาะพี่น้อง สบายดีใช่ไหม
สบายดี
อืมเป็นจังไดเมื่อยบ่เกี่ยวข้าว
หัวยุง หัวยุงหัวยองเมื่อย
เมื่อยบ่
เหนื่อย
เกี่ยวข้าวผู้เดียวเมื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อย
บ่ได้ให้บ่ยามกลางเว้น
บ่
อืมแต่ว่าจมบ่แอนบ่เกี่ยวข้าวซอยปะ
เกี่ยวผู้เดียว
บ่ อืมบ่แอน
แล้วตะแลงได้ให้ใหญ่ให้หนึ่ง
ก็บ่แอนก็เกี่ยวกับก้มบ่ได้เฮิงเนาะพี่น้องเจ็บเส้น ไปหาหมอก็เมื่อยไปหาเลย
ขับรถหลายเจ็บเจ็บ
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นน้ำหนักลดหลายนี่บ่จังเจ็บเส้น เออ เจ็บเส้นไปกวดหมอได้ก็ เพิ่นว่าเส้นนะพี่น้องเนาะกินยามันก็บ่เซา
นวดให้แน่
คันนวดแล้วมีแฮง
มีแห้ง
มีแฮงแล้วก็ต้นก็โตถ้าว่านวดเลย ก็เลย ก้มเฮิงบ่ได้มันอยากมึนๆสั่นหลัง หมอเพิ่นว่า ส่องไฟฟ้าเบิ่งเพิ่นก็ว่าเส้นเนาะ หน้าขาวก็งามเลยเด้อพี่น้อง แต่ในกล้องมันอาจจะ มัวๆเนาะมันบ่ค่อยแพ้แดดกล้องก็ได้
แดดตก
มื้อยามเช้ามาก็จะเกี่ยวตัวนี้ช่อยสมัย แล้วก็สิได้อยู่ช่องให้เนาะ ก่อนเมื่อเวียกเมื่องาน ถ้าว่าเราบ่ไปถ่ายคลิปแฮ่งบ่มีเงินใช้เนาะทำไม
เกี่ยวให้นั่นแม่นลืม แล้วก็ให้ยาวทำไมสิเกี่ยวให้ยาว
บ่ให้ยาวนะมันยังมันยังอันนั้นอยู่มีแต่กลับลงเกี่ยวพุ่นก่อนมันกรอบแฮง
นั่นนี่เด้
เกี่ยวให้น้อยนี่แล้วก็จะกลับลงพุ่น
ให้น้อยเออบ่จับตัวนะบ่
โอ้มันกรอบแฮง ท้องให้มันกรอบแฮงให้ยาวมันยังหากระสุกตำลัง มือน่ะยังบ่สุกเนาะมามื้อนี้ห่วงเริ่มกระเยาะกระแยะเลยได้ ข้าวยอดได้นี่พี่น้องเอ้ยก็งามสมควรอยู่เนาะ สมควรข้าวยอด
ได้สาม
ประมาณนั่นแหละยี่สิบ สามสิบนี่แหละประมาณนี้แหละกินบ่เบิดดอก แต่ก็ถ้าบ่เบิดก็นี่แหละ ยามเราจำเป็นเราก็จังใช้เนาะคายใช้ ยิบยอมเทื่อละสอบสองสอบ เพราะว่าเงินคำมันก็หายากเนาะ
บ่ได้ไปไสเติมน้ำมันรถว่ะ
พอได้เติมน้ำมันรถน้ำมันราง ปีที่แล้วนี่ก็ค่าสิบสองสอบก็ เติมน้ำมันรถไปอัดคลิป
น้ำมันรถ
เบิดซื่อๆบ่ได้ใช้ซ้ำเงินก็ได้ คือปัจจุบันนี่ก็ป้าโตข้าวก็แพงได้ เขาแม่นสิซื้อก็สอบหนึ่งนี่โอ้เจ็ดแสน เพื่อจะได้เงินพันบาทบ่ได้แม่นของง่ายๆหายากได้เงินพันบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นของขี้ๆได้พันบาทนี่ สำหรับบ่าวแอนนะ
ของสิ
เออบางคนเพิ่นว่าบ่าวแอนว่ายังของขี้ๆอยู่นะบ่แม่นของขี้ๆเนาะ เป็นอะไรทำไม YouTube เจ้าคนติดตามจักคนเลย
แปดร้อย
แปดร้อยเลย
แปดร้อยใช่
อืมแปดร้อยเนาะพี่น้อง ใกล้สิเข้าพันคนเลยได้เพิ่นว่า พาเขาไปติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บางทีผ่านกดก็พอได้หาเงินหาคำซอยกันบ่าวแอนได้สองร้อยเพิ่นสองร้อยก็รวมกันเป็นสี่ร้อยใครแน่นะพี่น้องเนาะคือสี่ร้อยนี่ก็บ่ได้หลายไปได้ได้หมื่นกว่าบาทแต่ละเดือนบ่าวแอนได้อยู่ร้อยปลายสองร้อยบางเดือนก็บ่ได้ซ้ำบางเดือนก็ได้หกสิบเหรียญเพื่อจะได้เงินร้อยเหรียญนี่มันหายากยากเลยพี่น้องเอ้ยบ่คือซ่องใหญ่เออถ้าว่าเว้าซ่องใหญ่เพิ่นน่ะเงินร้อยหนึ่งสองร้อยนี่เป็นเศษเงินเพิ่นถ้าว่าง่ายก็ได้แต่สำหรับบ่าวแอนนี่โอ้
เพิ่นมีวิว
หาทั้งเดือนได้จึงได้ร้อยนี่
ช่องมีวิวอะไรเงิน
นี่นะพี่น้องเนาะ
ช่องเฮาเราบ่มี
ก็มื้ออื่นพุ่นแหละจะกินมัดมื้อฮื้อตัวนี้มื้ออื่นมื้อมื้ออื่นมัดตัวนั้นเนาะมื้อฮื้อมัดตัวนี้เพราะ
เออ มัดโตต้นจิกพุ่น
แม่นแหละก็บ่
สามสี่ให้
ก็บ่ฮู้ว่าทางลุงเพิ่นสิจ้างหรือบ่
ไป
จ้างมื้ออื่นเนาะ
จ้างแหละ
อืม
เราอยากให้มันเบิดชนหนึ่งชนหนึ่งนะ
พอเอ็นไปหาน้องนามื้อนี้หยอกน้องนาเพิ่นว่ามาบ่เกี่ยวข้าวนาอ้ายมาอยู่เพิ่นว่า
อืม
แต่เพิ่นขับรถบ่เป็น
อันนั้นเราสิเอาคนอยู่จะคิดว่าจะคนมีแต่ลุงคำกับลุงอันนั้นลุงเขียวมามัน
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาจากคนเนาะสมมุติว่าเพิ่นตกลงสิจ้างบ่เพิ่นว่าบางทีก็ถ้าว่าอยากจ้างก็โทรให้เพิ่นมาก็ได้ใส่น้ำมันรถให้เพิ่นแต่เพิ่นก็เอาวันแสนสามคือกันในเฮือนมันก็มีสี่ห้าคนน้องนาเพิ่นว่า
จ้างเนาะ อืม
แม่เพิ่นก็สิมาอยู่แต่บ่มีรถเพิ่นว่าอยากมาซอยอยู่ถ้าเพิ่นมาเนี่ยเราต้องไปรับเอาเพิ่นบ้านนาทรายนี่แหละ
อืม
ออกมาในบ้านนาทรายเพราะว่าจากบ้านอันนี้ไปก็บ่ได้ไกลปานใดเพราะว่าทางลุงเพิ่นจะจ้างมันก็บ่มีคนเนาะ
ถ้าเอาหาหกคนมันบ่ฮอดเครื่องมือซ้ำอันนี้น้อยเดียวข้าวเดียว
พอดีแล้วแล้วนาเพิ่นก็มาลงนาเฮา
บ่ได้หลาย ยินว่าหน้านั่นป้าว่าว่าใส่สิจ้างถ้าหลายถ้าหลายถ้าหน้าบาซอนแล้วเพิ่นก็สิให้มาเกี่ยวข้าวให้หน้าสมัยเพิ่นว่าให้มันฮอดมือเด้
อืม
มื้ออื่นสิจ้างคำหลายคนก็ดีถ้าหลายคนเลยถ้าบ่าสอนบ่ฮอดมือแล้วเพิ่นสิให้มาเกี่ยวให้สมัย
มาเพกะ เอาเงินช่วยกันสมมุติมาคุมคาบหนึ่งพี่คาบหนึ่งเนาะ
อืม
คนละครึ่งวันละแสนสามก็จะโทรถามน้องนาเบิ่งแล้วก็เว้านำลุงแล้วเบิ่งว่าเพิ่นให้สมมุติว่าใส่น้ำมันให้เพิ่นเนาะจักลิตรสองลิตรเนาะเพราะว่าจากบ้านน้องนามาหาเฮาก็ประมาณหกเจ็ดกิโลนี่แหละ
มีลุง จักคน
นับเฮือนเพิ่นน่ะห้าคน
อืม
เพิ่นขี่รถไถมามีแต่คนขี่รถจักรบ่เป็นเพิ่นว่าอันนี้ก็ได้
อ๋อปกติแล้วขี่รถจักรก็หลายคันเนาะ
แม่น
เปลืองน้ำมันหลายใส่รถจักรรถไถคันเดียว
รถไถเพราะว่าเพิ่นก็มาตลาดบ้านทรายนี่มันขี่รถไถมาคุมื้อเด้เพิ่นว่า
อืม
ยามเสาร์อาทิตย์นะตลาดมาลงอันนี้เว้าเรื่องของน้องนาเพิ่นว่าจะมาเกี่ยวข้าวนาบ่าวเอ็นนะพี่น้องเนาะหยอกเพิ่นเว้นนี่เพิ่นว่ามาอยู่จักซอยอยู่ว่าบ่าวเอ็นออกไปหาเพิ่นฮอดนาเพิ่นแล้วแล้ว
ถ้า ข้าวเฮานี่ก็บ่ฮอดดอกมื้อถ้าหลายคนบ่ฮอด
ข้าวสุก นี่เลย
ข้าวเฮามีแต่ซ้ำนี่หนึ่งแถวเดียวนี่สมัยสมัยก็เกี่ยวแล้วบ่แล้วเนาะแถวนี้มีแต่ไร่เดียวนี่ก็สุดแถวยังแถวเดียวป่ะนี่ นาฮอดอยู่บ่แปดไร่เก้าไร่
กะ
ก็ว่าเกี่ยวเองมื้ออื่นบ่ฮอด
เบิ่งนั่นก็ให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายังเก้าให้นะพี่น้อง
อ่าสมมุติว่าเฮาเกี่ยวอีกจักสองมื้อเฮาเกี่ยว
เออ
นี่ฮอดแล้ว
คันเฮาเกี่ยวเองกับวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็น่าสิแล้วอยู่เนาะ
อืม
มื้อละสองให้สามให้นี่แหละ
สมัยหันอยากเก็บเงินไว้ให้บ่แอนเนาะเติมน้ำมันดีกว่าสมัยสิเกี่ยวเอาเอง
คันจ้างมันก็ แพงอะไรว่าง่ายก็ได้
สมัยสิเกี่ยวเอาเองว่าอะไรก็ได้เพราะว่าเสียดายเงินสิเอาไว้ให้บ่แอนเติมน้ำมันรถเอา
บางคนเพิ่นก็จะได้แสนห้าบ่ได้เพิ่นจังมา
เพราะว่า บ่สมัยเกี่ยวนี่ก็ได้มื้อละสี่ให้ก็เอาพอแหละสมัยสิเกี่ยวเอาเองนะที่กะ เพราะว่าบ่มีเงินหั้นนะสิเติมน้ำมันรถก็ยังบ่ไหวสิ
แม่นแหละ
จ้างเพิ่นอีกก็ต้องกุ้มเพิ่นเนาะบ่จักน้ำแข็งก็ ก็เฮาก็ต้องกุ้มเพิ่นของกินแน่
ของอยู่ของกิน
แบบน้ำหยอกน้ำเย็นน้ำชะปงสไปก็ว่าไปเนาะเฮาก็ต้องกุ้มเพิ่นพร้อม หลายคนอีกอย่างค่าใช้จ่ายหลายสมัยก็เลย อยากเกี่ยวเอง <laughs> บ่แอนบ่จ้าง
โอเคนะพี่น้องก็สิเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ ค่อยค่ำลงแรงกันเนาะพี่น้องนี่ก็สิเกี่ยวข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจบคลิปก็ทางถ่ายว่าได้จะให้จะให้นะพี่น้องเนาะ กล้องก็ที่แจ้งๆอยู่เนาะสมัยเนี่ยมามึงดูกล้องหน้านี่คือหน้าขาวแต่กล้องหน้านะพี่น้องเนาะ
เลื่อมบ่เห็นไฟส่อง
อืมเหลื่อมตานะพี่น้องเนาะ
แดดส่องตา
ก็จะหยุดไว้ทำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวก่อนนะพี่น้องจะมาต่อกันใหม่เนาะ ตอนนี้เกี่ยวข้าวแล้ว แต่จะเล่นก็ค่อยค่ำลงแรงเลย เกี่ยวข้าวยอดพี่น้องเอ้ย หลังจากมัด แต่ถ่ายคลิป เราจะมาเกี่ยวข้าวต่อเนาะ มันไปจ้างกับมันแพง ตอนละแสนปลาย บางคนเพิ่นก็เอาแสนห้า คนก็แสนสาม นี่แหละเงินคำมันกับโบหลาย ที่จ้างก็ได้อยู่เนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ จ้างทางนี้ก็ขาดเคินทางนั้นก็เลย พอได้เกี่ยวก็เกี่ยวไป มือละสามสี่ให้สองสามให้ก็ว่ากันไปนะพี่น้อง ทำไมผมเกี่ยวท่า แรกมาบ่เอ็นก็เกี่ยวยามเช้าก็เกี่ยว เกี่ยวแต่ละมื้อนี่จะค่ำหมดนะ ไม่จะตกจะไม่หุ่ง ยังได้ขึ้น ยามเช้าก็ลงแต่หกโมง
บ่แม่นลงแต่ห้าโมง
ลงแต่หกโมงยามเช้า
<laughs> ลุกบ่ไหวหกห้าโมงอยากนอนเมื่อย
ห้าโมง มันเมื่อย
เมื่อยเกี่ยวข้าว
เมื่อยน้ำแรงเกี่ยวข้าวเลยยามเช้ามัน
คร้านลุก
เฮ้ยคัดกระโตมันลุกเนี่ย คันคิดไว้ในใจโอ้มื้ออื่นจะตื่นห้าโมงพอว่ะ คือมันลุกบ่ได้มันเจ็บแอว
ตื่นมาแล้วก็จักหน่อยก่อนจั่งลุกว่ะ
เอาก็งามงามเลยนี่
งามเนาะหนักเนาะ
ใส่ดีเลย หนักคึกๆเบิดปุยช่องสอบก็ได้นี่
มาใส่เบิ่งข้าวพ่อแม่พี่น้อง ข้าวที่บ่แอนเกี่ยว ถือว่าหญ้าก็บ่หลายเนาะมีอยู่หญ้าก็ได้
นี่ธรรมดาเขาธรรมดาเขาหยอด
เกี่ยวข้อมูลให้หลุมเกี่ยวม่วนม่วนบ่แอนที่จะว่าว่าสิเอาเฮ็ดข้าวปลูกค่ะเด้ ค่อยเกี่ยวสองไร่เช้านี่งามๆสองไร่เดี๋ยวเอาเฮ็ดโลดข้าวปลูกสองไร่
งามบ่ ให้นี่เฮ็ดกระปุกได้อยุ่น
บ่ให้หลุมผู้งามกว่างาม
งามกว่าบ่
งามสองไร่เนาะอันน่ะเนาะตัวค่อยเกี่ยวค่ะ ไร่ตอนแรกนี่ก็งามนี่ ได้ไร่เทิงไร่ใหญ่ๆนี่ก็ได้นี่ใกล้ไร่อันนี้ ใกล้ไร่ตาแหกนี่ ม่วนอยู่ได้แต่สมัยเจ็บเล็บแอวแห้งล่ะ <laughs> มื้ออื่นที่คิดว่ากันบ่แล้วก็
มันได้ผ่อนนะ แต่พี่น้องทางฝั่งไทยเฮาส่วนหลายเพิ่นจะใช้รถเกี่ยวพี่น้อง แต่ว่าประเทศเพิ่นก็ทันสมัยบ้านเฮาก็มีอยู่แต่รถมันบ่หลาย
กับไร่นาเราผัดไร่นาน้อย
ให้หน้าเฮาก็น้อยให้หน้าฝั่งไทยป๊อโต ให้หนึ่งสิบสาวไร่เพิ่นว่า ให้หนึ่งแนมสุดแสงหูแสงตาหน้าเพิ่นก็
เอิ้นเป็นไร่น่ะ
ฮะ
ไร่ไปใดแบบใดไร่
เพิ่นเอิ้นไร่ซาวคูณซาว
เฮกตาร์นี่บ่บ้านเราเอิ้นเฮกตาร์นี่บ่
บ้านเฮาหา ห้าห้าไร่เฮกตาร์หนึ่งบ้านเฮา
อืม
ร้อยเมตรคูณร้อยเมตรเฮกตาร์หนึ่ง แต่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าเป็นไร่ไร่หนึ่งให้หนึ่งปุ๊บ ตอนเที่ยงป้า หน้าเพิ่นกับเพียงปรับน้ำได้ตามระดับ เพิ่นปั้นขี้ตมมันเพียงเพิ่นเฮ็ดคักนะพี่น้องส่วนหลายเพิ่นจะบ่ดำ พ่อแม่พี่น้องเขาทางฝั่งไทยนี่ บางคนเพิ่นก็สิ ติเด้บ่าวแอนว่าว่า ไทยลาวเฮาเป็นพี่น้องกันบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าไทยลาวเฮาบ่แม่นพี่น้องกัน
เพื่อนบ้านกับเพื่อนบ้านเนาะ
เพื่อนบ้านเพิ่นว่า แต่บางคนเพิ่นก็พร้อมนะเพราะว่าเออคนอีสานเฮานี่ก็เชื้อชาติมาจากลาวเพิ่นว่า เป็นหยังคือว่าใส่กันแบบนั้นก็ เล่นล้วนแต่มีความคิดเนาะพี่น้องแต่ละคนเฮา
ต่างกัน
ต่างกันเนาะแต่บ่แม่นก็นับถือเป็นพี่น้องกันให้ไทยลาวก็ ก็ภาษากันฮู้เรื่องเนาะพี่น้อง ก็ถือว่า ได้เป็นน้องกันได้เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเกี่ยวเข้า ใช่คลิปเกี่ยวเข้านี่บ่มีไผอยากเบิ่งแล้วนี่ พอพอแอนน่ะดังจากคลิปหมู่บ่ได้ดังจากตัวตนตัวเอง บางคนก็แนะนำเออบ่แอนถ้าไปบ่รอดกะ ถ่ายคลิปตัวเองว่ะ มันจังตัวตนตัวเองว่ะ
ยังบ่มีคนเบิ่งว่ะ
มันบ่มีคนเบิ่งพี่น้องเอ้ยถ่ายตัวเอง เพราะว่าเฮาก็บ่แม่นคนดัง
เพิ่นปะข้าวเป็นพรไปสิเนาะ
เลยบ่มีคนเบิ่ง
เฮ็ดเป็นพรนี่เนาะแบบซี้
พกมันก็หักเลย เริ่มลงแล้ว
เป็นจั่งใดปิดบ่คลิปบ่แอน
ก็โอเคนะพี่น้องมันก็ หลายนาทีพอสมควรแล้วเนาะก็สิหยุดไว้กับมันก็ค่ำเลย
ค่ำแล้ว
เฮาก็เกี่ยวแล้วให้นี่เฮาก็ ดีขึ้นคือกันนะพี่น้องโทน ว่าไงก็ได้บ่ได้ทอบแล้วบ่เห็นแต่บางคนก็ทอบทอบ
บ่สมัยก็บ่เท่าคือกันเกี่ยวปะเกี่ยวปะ
บางคนเพิ่นก็สิเลือกคนหญ้า แต่บ่แอนบ่แอนบ่เลือกได้เพราะว่าเฮาใช้เครื่องปั่น
เพิ่นเป่าเอาเนาะ
ปั่นเอาเลย มันก็ได้ โอเคนะพี่น้องคลิปหน้าคลิปหน้าจะพ่อก็ได้พี่น้องสบายดี